สวัสดีค่ะ หนูชื่อเหมยนะคะ วันนี้หนูก็จะมาเล่าคำพยานชีวิตของหนูว่าหนูรู้จักกับพระเจ้าแล้วก็รับเชื่อได้ยังไงนะคะ คือหนูอ่ะเป็นคริสเตียนตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว คือพ่อกับแม่เป็นคริสเตียนอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าถามว่าตอนเด็กอ่ะรู้เรื่องไหมก็แบบไม่ได้ใส่ใจอะไรมาก ก็แบบ ไม่ได้จริงจัง แบบไปโบสถ์บ้างไม่ไปโบสถ์บ้างอะไรประมาณนี้ค่ะ จนเหมือนกับเราเริ่มโตขึ้นใช่ไหมคะ เหมือนแบบรู้เรื่องมากขึ้นอ่ะ เหมือนเราได้อ่านแบบบทความหนึ่งใน Facebook อะค่ะ มันมันเกี่ยวกับชีวิตคริสเตียนแบบความบาปในชีวิตคริสเตียนนะคะ มันเหมือนแบบทำให้เรารู้สึกแบบกลัวกลัวถึงบาปที่เราแบบเคยทำแบบตอนเด็กๆอะไรประมาณนั้นนะคะ เหมือนเราก็แบบอธิษฐานแบบขอให้พระเจ้าแบบยกโทษให้เราอะค่ะ แต่ตอนนั้นอะเรายังไม่ได้เรียนรู้เยอะเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตคริสเตียนหรือว่า แบบใกล้ชิดสนิทกับพระองค์อะค่ะ เหมือนแบบรู้แบบผิวเผิน ประมาณนั้นนะคะ จน จนมีโอกาสได้ไปเรียนที่เชียงราย ตอนนั้นไปอยู่หอคริสเตียนค่ะ คือการที่ได้ไปอยู่ตรงนั้นอะมันเหมือนกับเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรา ได้รู้จักกับพระเจ้ามากขึ้นนะคะ เหมือนหนูแบบได้ได้ใกล้ชิดสนิทกับพระองค์นะคะ หนูรู้สึกว่าเหมือนเราสัมผัสได้ เพราะว่าที่นั่นน่ะเขาสอนให้เราแบบ เรียนรู้พระวจนะของพระองค์อ่ะเกือบทุกวันเลย แล้วก็ได้ร้องเพลงสรรเสริญ หรือว่าได้ไปค่ายอนุชน ได้ไปร่วมสามัคคีธรรมกับคนอื่นๆนะคะ มันทำให้เรารู้สึกเติบโตขึ้น จนแบบ หนูก็แบบอธิษฐานรับเชื่อณตอนที่อยู่ที่นั่น ก็หลังจากที่รับเชื่อมันก็ได้เรียนรู้ถึง การดำเนินชีวิตของคริสเตียนว่าเราอะต้องดำเนินต่างกับคนที่เขายังไม่ได้รู้จักกับพระเจ้าค่ะ เหมือน เหมือนเราแบบเหมือนถ้าเขาแบบ ทำในสิ่งที่ไม่ถูกใช่ไหมคะ เราก็ไม่ควรไปร่วมทำด้วยกับเขาค่ะ มันสอนให้เราแบบ ได้เรียนรู้สิ่งที่ พระองค์แบบ มอบให้กับเราเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตตามทางของพระองค์อะค่ะ ก็หนูก็ขอบคุณพระเจ้ามากที่นำหนูไปที่นั่น หนูคิดว่าถ้า ไม่ได้รับโอกาสนั้น หนูอาจจะแบบไม่ได้แบบ จริงจังในด้านชีวิตคริสเตียนนะคะ เหมือนอาจจะ ออกไปจากทางของพระองค์แล้วก็ได้ เพราะว่าตอนที่ยังไม่ได้ไปอะเราก็แบบไม่ได้ใส่ใจอะไรอยู่แล้ว เหมือนกับดำเนินชีวิตไปแบบวันๆนะคะ ไม่ได้จริงจังเกี่ยวกับการเป็นคริสเตียนอยู่แล้ว ขอบคุณพระองค์สำหรับโอกาสแล้วก็แผนการที่ดีของพระองค์ค่ะ ขอบคุณค่ะ